พยายามฝึกตัวเองทุกวันทุกวันนะ ตั้งแต่ตื่น ฝึก อยู่ในศีลในธรรมไปเรื่อยๆ จนถึงนอนหลับ วันหนึ่งวันหนึ่งนะ เราจะไม่บ่นเลยว่าไม่มีเวลาภาวนา เราภาวนาแทบทั้งวันเลย มีงานวิจัยอันหนึ่งนะ นานมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวเลขนี้ข้อมูลนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว บอกวันหนึ่งวันหนึ่งนะคนที่บอกว่าทำงานวันละแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรเนี่ย ทำงานจริงๆนะที่ใช้สมองจริงๆสี่ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้น เวลาที่เหลือเอาไว้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้ทำงานหรอก งั้นสมมติตั้งแต่เราตื่นจนเราหลับเนี่ย กี่ชั่วโมงสมมติเราหลับ แปดชั่วโมง มีเวลาที่ตื่นอยู่เท่าไหร่ สิบหกใช่ไหม สิบหกชั่วโมง สิบหกชั่วโมงเนี่ยเอาไว้ทำงานจริงๆสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่งเหลือเท่าไหร่ ตรงนั้นแหละไปภาวนาได้ สิบกว่าชั่วโมงนะ สิบกว่าชั่วโมง เราจะไม่พูดหรอกไม่มีเวลาภาวนา แล้วเราจะไม่บ่นนะว่า นี่ทำไม คนนั้นเขาภาวนาเร็วเราภาวนาตั้งหลายปี สู้เขาไม่ได้ ภาวนาหลายปี วันหนึ่งทำตอนก่อนนอนครึ่งชั่วโมงอะไรนะเวลาที่เหลือไว้หลง ในขณะที่คนหนึ่งภาวนาวันหนึ่งทั้งสิบกว่าชั่วโมง มีไปสู้กันได้ไง ไม่ต้องไปอิจฉาใครเลยนะใครเขาเร็วนะ คนที่เขาภาวนาได้เร็วนะด้วยเหตุผลสองอย่าง หนึ่งเขาเคยทำมาแล้ว คล้ายๆ น้ำมันจะเต็ม แจกกันนะใส่น้ำลงไปมันจะเต็มอยู่แล้วเติมนิดหน่อยก็เต็มแล้ว แต่คนซึ่งมันไม่เคยฝึกนะ ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งเลย ต้องสะสม งั้นให้บุญเก่า ปุเพกตาปุญญาตามีบุญเก่าอยู่ ไม่ช่วยให้เราภาวนาได้เร็ว อีกอันหนึ่งคือกรรมใหม่ของเราเนี่ย ภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่ง ภาวนาถูกหรือผิด นี่ตัวแรกเลย อันที่สองถ้าภาวนาถูกภาวนาแค่ไหน ภาวนานิดๆหน่อยๆจะไม่ได้ผลอะไรนักหนา วันหนึ่งตามใจกิเลสสิบห้าชั่วโมงนะภาวนาครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรหรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลย เรียกว่าทำพอเป็นนิสัย ผ่านพระพุทธเจ้าไปอีกหลายๆองค์เลยก็อินทรีย์แก่กล้ากว่านี้ ก็ภาวนาง่ายขึ้นง่ายขึ้น เพราะงั้นตั้งใจสมัยนะวางใจสมัย ว่าเราจะภาวนา ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตอนไหนที่ไม่ต้องใช้ความคิดในการทำงาน ไม่ต้องคิดนะ ตอนนั้นภาวนาไว้ อยู่กับเครื่องอยู่ของเราไป